เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เรา ได้รับบ้านมาหนึ่งหลังนะครับ รีโนเวท นะครับ ที่ถนนนวมินทร์ เราจะไปทำการสำรวจกันนะครับ เราจะไปทำการสำรวจ นะครับ พื้นที่บ้านลูกค้าให้มาหนึ่งหลังนะครับ ให้โจทย์มาว่าอะไรที่ไม่ดี นะครับ ชำรุดเสียหายใช้งานไม่ได้ หรืออะไรที่หมดอายุขัยแล้วนะครับ <laughs> ก็ให้เราทำการรื้อถอนเปลี่ยนซ่อมแซม ไปได้เลยนะครับ อะไรที่ต้องทำใหม่ นะครับ อะไรที่ต้องทำนอกเหนือจากนั้นบ้างอันนี้ลูกค้าให้โจทย์มาแล้วนะครับ แล้วเราก็ตอนนี้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ตอนนี้เราถึงบ้านลูกค้าแล้ว นะครับ ตรงนี้ก็ลูกค้าให้กุญแจมาด้วยนะครับ ก็คือลูกค้าบอกว่าตามใจ ตามใจเลยนะ ว่าจะทำยังไงกับบ้านหลังนี้ นะครับ นี่ลักษณะบ้านนะครับ ผมเปิดเป็นกุญแจรีโมทอย่างดีนะครับ ลูกค้าให้กุญแจรีโมทมาเลย นะครับ <coughs> ลูกค้าให้กุญแจรีโมทมานะครับกุญแจรีโมทนะครับ ลูกค้าบอกเอาตามใจคุณเลย คุณจะทำยังไงก็ได้ให้บ้านออกมาสวย นะครับ เรามีโจทย์ใหญ่นะครับ วันนี้เรามีโจทย์ใหญ่ นะครับ ที่จะต้องมาทำ นะครับ บ้าน ว่าจะต้องทำยังไงให้ออกมาสวย นั่นคือประเด็น เอาละครับ นี่คือบ้านนะครับ ดูสภาพก่อนนะครับ สภาพบ้านนะครับ ดูสภาพบ้าน บ้านก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค มาแล้วเหมือนบ้านเราเลยเนาะ เหมือนบ้านเราเลย นะครับ เหมือนบ้านเราเลย เอ๊ยยังไงวะ โอเคครับนะ วันนี้ เรามาแล้วนะครับ โจทย์ใหญ่ๆของเราดูหน้าบ้านก่อนนะครับ ดูหน้าบ้านก่อน ดูหน้าบ้านก่อน ดูหน้าบ้านก่อนนะครับ มันได้ไหมท่านด้านนู้นก็ได้ นี่ก็ได้นู่นก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวกเลย นะครับ นี่คือหน้าบ้านนะครับสภาพหน้าบ้านลูกค้าประมาณนี้ก่อนเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนเบื้องต้น นะครับ นี่ก่อนเบื้องต้นนะครับ รั้วนี่ลูกค้าปรับปรุงใหม่หมด ถนนแตกร้าวนี่ลูกค้าก็ทำใหม่หมดนะครับ คือทุกอย่างทำใหม่หมดนะครับแล้วเราดูสภาพบ้านก่อนนะครับ สภาพบ้านเราประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับบ้านสภาพบ้านเราประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย สภาพบ้านลูกค้าประมาณนี้นะครับ โอ้ มีต้นทุเรียนด้วยน่าเสียดายนะเนี่ย แต่ตรงนี้เนี่ย ต้องเอาออกล้อมยังไงไม่ให้ทุเรียนตาย นะครับบ้านใหญ่มากนะครับบ้านใหญ่โตนะครับบ้านใหญ่โต บ้านค่อนข้างใหญ่โตเลยทีเดียวนะครับบ้านค่อนข้างใหญ่โตมากเลยทีเดียว นะครับนี่คือโจทย์ของลูกค้าให้ผมมานะครับนี่คือโจทย์ของลูกค้าให้ผมมานะครับ เนี่ยนะครับโจทย์ให้ลูกค้าให้ผมมานะครับโจทย์ลูกค้าให้มานะครับคือทำยังไงก็ได้ ให้บ้านมันออกมาสวยงามเหมือนเดิม พร้อมใช้งานนะครับโอ้โหบ้าน สวยงามมากเดี๋ยวเรามาเข้าบ้านดูนะครับว่าเราจะต้องทำอะไรแบบไหนยังไงบ้างนะครับ <coughs> กุญแจลูกค้าก็ให้มอบให้แล้ว เอาละนะครับ เข้ามานะครับ มีเข้ามาในบ้านบ้านยังสวยอยู่เลยนะครับ เพียงแต่ว่ามีเริ่มมีปลวกมีอะไรกินไปบ้างแล้วนะครับ โอ้บ้านสวยมากเลยโอ้อลังการนะครับอลังการมาก บ้านยังอลังการอยู่เลยนะครับยังสวยงามอยู่เลย โอ้โหบ้านยังสวยงามอยู่เลยแต่ปลวกเริ่มกิน ปลวกเริ่มกินแล้วนะครับปลวกเริ่มกินแล้ว โอ้บ้านสวยสวยสวยบ้านสวยนะครับบ้านสวย บ้านยังสวยงามอยู่เลยนี่คือโจทย์ของลูกค้า นะครับดูนะครับ นี่โจทย์ลูกค้าให้ผมมานะครับ อุ้ย สวยไหมครับสวยนะ บันไดยังสวยงามอยู่เลยนะครับโอ้แต่ว่าปลวกกินหมดแล้ว ปลวกค่อนข้างกินหมดแล้วนะครับยังสวยงามอยู่เลย โอ้บันไดสวยงามมากนะครับ นี่คือโจทย์ลูกค้าให้มาอะไรพังอะไรใช้ไม่ได้ ด้านข้างอาจารย์ เดินอ้อมไปทางด้านศาลนะ นี่นะครับ ดูปลวกนะครับปลวกกินหมดแล้ว นะครับ ผนังก็ เริ่มแตกเริ่มร้าวนะครับ บ้านนะครับสวย บ้านนี้สวยทีเดียว นะครับบ้านนี้สวยทีเดียว เปิดไฟยัง บ้านนี้สวยทีเดียว นะครับบ้านนี้สวยทีเดียว ห้องนี้ มีหลังคา มีอะไร สวยอยู่สวยอยู่นะครับ สวย นะครับนี่ถือว่าสวย นี่เห็นไหมห้องหลายห้องนอนห้องน้ำ นะครับสวยสวย เราจะพาชม นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับหนึ่งห้องนอน โอ้สวยไหมสวยนะครับนี่สวยมาก นี่ห้องน้ำหนึ่งห้อง คือแบบพื้นบ้านผุหมดแล้วนะครับ พื้นบ้านผุหมดแล้วพื้นบ้านผุหมดแล้ว ห้องน้ำสองห้องโอ้นี่ก็พื้นบ้านผุหมดแล้วนะครับนี่ปลวกกิน ปลวกกินปลวกขึ้นหมดแล้วคือปล่อยไว้นานนะ ปล่อยไว้นานไม่มีใครดูแลนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็น่าจะน้ำเข้า ไม้ผุหมดแล้วนี่ก็อีกห้องนอนห้องนี้ห้องนอนใหญ่ นะครับห้องนอนใหญ่ จะมีระเบียงหลังจะมีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะครับห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะครับห้องน้ำสวยมากคือแต่งแบบสวยงามนะครับ แต่งสวยงามมากนะครับห้องน้ำในตัวทุกห้อง นะครับห้องน้ำในตัวทุกห้อง นะครับวันนี้เราก็มาดูพร้อมกันกับ เอาละทุกคนเลยนะครับเรามาดูพร้อมกันทุกคนเลยดูตัวบ้านนะครับ นี่ดูข้างบนนะครับ นั่นเป็นไงล่ะสวยไหม นะครับ รู้สึกว่าหลังคาเริ่มแตกเริ่มร้าวหลายแผ่นเนอะ รั่วด้วยหลังคารั่วมีซ่อมนะครับกระจก ชมก่อนชมบ้านไปก่อน วันนี้ ชมบ้านก่อนนะ เดี๋ยวค่อยคุยรายการรายละเอียดกัน ชมบ้านกันนี่นะครับระเบียง นะครับระเบียง บ้านค่อนข้างสวยงาม สวยงาม นะครับสวยงาม นะครับ สวยงามนะครับบ้านนี้ที่นี่ชั้นบน จริงๆมันมี3ชั้น อู้อีกชั้นหนึ่งนะครับอยู่บนหอคอย ข้างบนแต่ว่า ผมยังไม่ได้พาขึ้นไปวันนี้ วับ หรือว่าจะขึ้นไปอยากขึ้นไปดูไหม อะไรประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมเราหาเดินมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บทั้งหมดเลยนะครับเราเดินมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่เรามองไม่เห็นว่าเฮ้ยมันมีชั้น3แล้วขึ้นชั้น3ตรงไหนนี่เลยครับนี่เลย นี่เลยนะครับ โอ้โหเป็นไงล่ะครับหน้าบันไดขึ้นชั้น3นะครับ นี่บันไดขึ้นชั้น3นะครับนี่คือการรีวิว บ้านอย่างสวยงามนะครับแต่ลูกค้าจะรีโนเวทนะ นี่โจทย์มาว่านี่นะครับชั้น3แต่ชั้น3มีห้องเดียวนะครับห้องเดียว นี่ประมาณนี้นะครับห้องชั้น3นะครับ แค่นี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวเราก็จะลงพอแล้ว ไม่ต้องคือชั้น3นี้ไม่ได้ค่อนข้างยังไม่ได้ทำอะไรมากนะครับปรับปรุง ก็น่าจะเป็นประมาณทำสีทำ built-in อะไรใหม่เดี๋ยวก็เราลอง ทีมงาน ออกแบบ ดูนะครับเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันหน่อยนะครับข้างบนน่าจะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันก่อน น้ำเข้านะครับน้ำเข้าน้ำซึมหมดแล้ว น้ำเข้าน้ำซิงหมด นะครับนี่ อลังการครับอลังการสวยงามสวยงามสวยงาม แป๊บหนึ่ง สวยงาม นะครับนี่เป็นห้องน้ำชั้นล่าง เปิดออกไปนี้ก็จะเป็นห้องครัว ครัวนอกนะครับครัวนอก ครัวนอกนี่เป็นบริเวณบ้านฝั่งนี้ก็จะมาจากไอ้โรงรถฝั่งนี้จะข้างบ้านนี่ก็จะเป็นครัวนอกนะครับเป็นครัวนอก นะครับ เพื่อนี้ลูกค้าให้เรา รีโนเวทใหม่ปรับปรุงใหม่หมดเลยนะครับทุกอย่างเลย นะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องมาสำรวจดูว่าเราจะทำยังไงวันนี้พาทีมงานมาด้วยนะครับ ทีมงานมาวัดพื้นที่สำรวจบ้านนะ นี่ สักพักดูก่อนนะเดี๋ยวจะบอก ผุหมดแล้วปวกกินหมดแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องครัว ครัวใหญ่ห้องทานอาหารนะครับนี่เป็นเคาน์เตอร์บาร์ครัวนะครับ ห้องครัวจะออกมาจากตรงนู้นห้องครัวพร้อม ห้องครัวค่อนข้างดีนะเป็นสแตนเลสหมดเลย นะครับนี่สแตนเลสหมดเลยนะครับ นี่หูผนังกรุนู่นนะครับห้องครัว เคาน์เตอร์เป็นสแตนเลสหมดเลยฝาปงฝาปิด โอ้สวยนะครับสวยสวยห้องครัวยังสวยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเปิดทะลุออกไปครัวนอกได้ นะครับ เปิดทะลุออกไปครัวนอกได้ ข้างบ้านได้ ส่วนใหญ่พอสมควรนะครับ นะครับสวยแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมขอคุยกับ ทีมงานก่อนนะครับ ขอคุยกับทีมงานเสร็จแล้วก็จะมาเรือน รับรองนี่ฝั่งนี้เรือนรับรองแขก มีสระว่ายน้ำมีน้ำพุโอ้โหสภาพ นะครับสภาพไม่ ค่อนข้างจะ ไอ้นี่มากเลยนี่คือเรือนรับรองเรือนรับรองก็สวยนะครับ เรือนรับรองก็สวยเรือนรับรองก็สวยโอ้ยแต่ว่าปลวกกินหมดแล้ว รีโนเวทกันอย่างมหาศาลนะครับหลังนี้ คิดว่านะ นี่คือโจทย์ที่ให้ลูกค้าให้มาโอ้ยปลวกน้อง ปลวกกินนะครับ ปลวกกินหมดแล้วปลวกกินหมดแล้ว ผุแล้วผุ โอ้โหปลวกกิน นะครับนี่ปลวกกิน ปลวกกินครับปลวกนะครับเนาะ ไม่ใช่กินแต่ผนังนะครับดูห้องนะ พื้นก็กินนะครับพื้นก็กิน พื้นก็กินนะครับ เรือนรับรองก็จะมี2ห้องน้ำนะครับนี่1ห้องน้ำฝั่งนี้คาดว่าถ้าเป็นห้องโซนห้องนอนก็น่าจะนอนได้2ห้องนะครับห้องใหญ่แต่เป็นเรือนรับรองแล้วจะมีอ่างน้ำข้างนอกตรงทางเดินพื้นก็ผุไปหมดแล้วนะครับ พื้นก็ผุหมดแล้วนี่จะเป็นห้องนอนห้องอ่างใหญ่ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งนะครับเรือนรับรองจะมี2ห้องน้ำ นะครับ เรือนรับรองจะมีสองห้องน้ำ โอเค นะครับมีห้องน้ำ นะครับ อ่างก็มีอ่างน้ำมนต์อย่างดีนะครับ มีอ่างน้ำมนต์มีที่ยืนอาบน้ำอย่างเดียวแต่ว่า หมดสภาพไปหมดแล้วนะหมดสภาพไปหมดแล้ว ต้องรีโนเวททำให้ใหม่ประตูกระจกนะครับประตูเป็นประตูกระเลื่อนกระจกโอ้อย่างสวย นะครับ อลังการนะครับ นี่เป็นเรือนรับรองนะครับแต่ว่าน้ำผุหมดแล้วปลวกกิน พื้นนะครับโอ้นี่ห้องนี้ปลวกกิน พื้นหมดแล้วนะครับ นี่เลยเป็นอย่างนี้เลยโอ้ตู้อะไรพวกนี้ก็ปลวกกินหมดแล้วนะครับ นี่อีกห้องหนึ่งของเรือนรับรองนะครับเรือนมงเรือนไม้สระว่ายน้ำ ทุกอย่างหมดแล้วนะครับประมาณนี้ก่อนนะครับผมไปคุยกับช่างกับทีมงานก่อน ว่าต้องมีอะไรที่เราจะต้องทำบ้าง ขนาดพื้นที่อะไรวัดตรงไหนยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ งั้นก็ ฝากคลิปนี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม จากกรรมกรก่อสร้างนะครับ